Food Lifestyle ทำง่าย อร่อยจริง
สวัสดีค่ะวันนี้มาทำมรกตทับทิมกรอบนะคะ วัตถุดิบก็มีมันแกว น้ำหวานแดง4 ช้อนโต๊ะ น้ำหวานเขียว4 ช้อนโต๊ะ น้ำเปล่า1 ลิตร แป้งมัน100 กรัม วิธีทำเราก็นำมันแกวมาล้างทำความสะอาดแล้วเดี๋ยวปอกเปลือก เราก็ปอกเปลือกออกให้เกลี้ยง มันแกวเราก็ปลอกเปลือกล้างสะอาดเรียบร้อยแล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะนำมาหั่นเต๋า วิธีหั่นเราก็หั่นชิ้นประมาณ ใหญ่กว่าครึ่งเซนหน่อย เมื่อหั่นเป็นแผ่นแล้วเราก็หั่นเป็นเส้น ส่วนไหนที่มันเป็นเศษเราก็เอาออก เราก็หั่นตัด ให้เป็นลูกเต๋า หั่นเป็นลูกเต๋าลักษณะนี้นะคะ มันแกวเราก็หั่นเต๋าเรียบร้อยแล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะนำมา คลุกกับน้ำหวานแดงค่ะ ให้มีสีแดง เราก็เทใส่ ภาชนะแล้วเราก็นำ น้ำหวานลงไป คลุกเคล้าให้ สี เข้าไปที่มันแกว แล้วก็คลุกแล้วเดี๋ยวเราก็ทิ้งไว้สัก พักหนึ่งเราก็จะนำไปคลุกกับแป้ง ต่อไปเราก็จะนำมันแกวอีก100 กรัมมาคลุกสีเขียว แล้วก็นำน้ำหวานใส่ลงไปในสีเขียว แล้วก็คลุกเคล้าให้ น้ำหวาน สีเขียวเข้ากับ มันแกว ที สีก็จะจับมันแกว แต่สีก็จะไม่เข้มมากนะคะ เพราะนี่เป็นสีจากน้ำหวานไม่ใช่ สีจากสีผสมอาหารโดยตรง นะคะ ก็จะเป็น สีเขียว เวลาคลุกแป้งเราก็นำแป้งมันลงใส่ จาน แล้วเราก็ เขี่ย มันแกวที่เรา คลุกสีแล้ว เฉพาะเนื้อลงไปน้ำไม่เอานะคะ เสร็จแล้วเราก็คลุกเคล้าให้แป้ง จับตัวมันแกวให้ทั่ว คลุกให้จับให้ทั่วเลยแล้วเดี๋ยวค่อยนำไปลวก ในน้ำเดือด อันนี้เราก็คลุกจนกระทั่งแป้งจับตัวมันแกวเรียบร้อยแล้วนะคะ เดี๋ยวเรา ก่อนนำไปลวกในน้ำเดือดเราก็จะร่อนเอาเศษแป้งออก บ้างเพื่อไม่ให้แป้งลงไปจับ กันเป็นก้อน นี่เราก็เอามันแกวที่เราคลุกแป้งแล้วใส่กระชอน ร่อนเอาแป้งออกบ้าง อันนี้เราก็ร่อนออกเรียบร้อยแล้วนะคะเดี๋ยวเราจะนำไป ลวกในน้ำเดือด นี่เราก็ตั้งน้ำให้เดือดตอนนี้น้ำก็เดือดแล้วนะคะเราก็ค่อยๆโรย ลงไป เราก็ค่อยๆโรยให้ลงไปอย่าให้เกาะกัน พอใส่ลงไปแล้วเราก็ ค่อยๆเขี่ยให้ แยกจากกัน เดี๋ยวรอให้แป้งลอยขึ้นมา เราก็ สุกแล้วเราก็ตักขึ้นอันนี้แป้งสุกแล้วนะคะก็จะลอยขึ้นมา เดี๋ยวเราก็จะตักขึ้นไปใส่น้ำเย็น อันนี้ก็สุกแล้วนะคะ แล้วก็มาใส่ในน้ำเย็น เราแช่ในน้ำเย็นแล้วเดี๋ยวเราก็ ช้อนขึ้นจากน้ำเย็น จากน้ำเย็นแล้วเราก็ แช่ในน้ำ หวานอีกทีหนึ่งเพื่อไม่ให้แป้งติดกัน อันนี้เราก็คลุกน้ำหวานเรียบร้อยแล้วนะคะ ต่อไปเราก็จะทำ ส่วนที่เป็นสีแดงมาคลุกแป้ง นี่เราก็เอาแป้งคลุกให้ทั่ว ทำเหมือนกับ เมื่อกี้สีเขียว ในส่วนที่เป็นสีแดงเราก็ลวกเรียบร้อยแล้วนะคะแช่น้ำเย็น แล้วเราจะตักขึ้นไปใส่น้ำหวาน อันนี้เมื่อเราตักขึ้นแล้วเราก็นำ น้ำหวานใส่ลงไป คลุกเคล้าเพื่อไม่ให้แป้งติดกัน นี่ค่ะเรียบร้อยแล้วค่ะ มรกตทับทิมกรอบก็ทำเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ เวลารับประทานเราก็จะรับประทานคู่กับน้ำแข็ง เราก็จะใส่น้ำแข็งลงไป รสชาติหอมหวาน เมนูนี้ทำง่ายอร่อยจริง ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม Subscribe เพื่อติดตามคลิปอย่างต่อเนื่องนะคะ